สวัสดีครับ ผมสุพจน์ สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko ก็เป็นคลิปที่ สิบสี่ ครับ วันนี้เราก็จะพูดต่อเรื่องของเวลานะครับ เวลา ภาษาฮกเกี้ยน สี่การ ภาษาจีนกลาง สือเจียน ภาษาอังกฤษ time ตอนเช้า ภาษาฮกเกี้ยน ใจขี้ ภาษาจีนกลาง เจ๋าซ่าง ภาษาอังกฤษ morning ตอนเที่ยง ภาษาฮกเกี้ยน หยิดตาว ภาษาจีนกลาง จงหวู ภาษาอังกฤษ noon ตอนบ่าย ภาษาฮกเกี้ยน เอปอ ภาษาจีนกลาง เซี่ยหวู ภาษาอังกฤษ afternoon กลางคืน ภาษาฮกเกี้ยน อัมหมี ภาษาจีนกลาง หวานซั่ง ภาษาอังกฤษ night ช่วยกดไลค์ กดแชร์ที่ใต้วิดีโอนี้ และกดติดตาม กดกระดิ่ง เลือกกระดิ่งที่มีปีก เมื่อมีการลงคลิปใหม่ๆ จะได้ส่งข้อความเตือนให้ ขอบคุณครับ จากสบู่ Sujiko สบู่กลีเซอรีน Sujiko เป็นสบู่ออร์แกนิก เป็นสบู่ลาโนลีน มีฟองเยอะ มีกลิ่นหอมของดอกซากุระ ใช้แล้วผิวสวยนุ่มเนียน ราคาแสนจะถูก สี่สิบห้า บาทครับผม สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ